อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เซ็งต่อเนื่องนะครับของแฟนๆทีม New Orleans Pelicans แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆเนี่ยทำใจ แล้วก็รับสภาพได้แล้วแหละว่าทีมของพวกเขาคงจะต้องต่อสู้ด้วยเวลาส่วนมากที่ไม่มีไซออนวิลเลียมสันอยู่ในสนามทำการแข่งขัน ต้องบอกว่าทุกลูกที่ยิงออกไปนะครับมันเฉียบคม ราวกับใบมีดโกน 5 ใบ ที่มันไม่บาดผิวหนังเลย แต่มันบาดใจแฟนๆ Golden State Warrior เหลือเกิน อันนี้คือความน่ากลัวมากๆอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุแอมมิเดก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 6 คู่นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราทั้งสองคนจะมาสรุปให้กับทุกคนฟังค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องทำงานในตอนเช้าไม่ได้ดูเกมค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ติดตามพวกเราจะได้ติดตามฤดูกาลอย่างต่อเนื่องด้วยเริ่มไปที่คู่แรกนะคะ
ครับ
เป็นการต่อสู้แบบสุดมันของฝั่งตะวันออกเลยค่ะ เป็นคู่ที่พวกเราบรรยายไทยใน AIS Play ด้วยนะคะ นิวยอร์กนิกส์ค่ะเดินทางไปเยือนบอสตัน celtics นะคะ คู่ปรับคู่นี้ค่ะเป็นคู่ปรับที่เจอกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เลยนะคะ 500 ครั้ง และครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ 2 จาก 4 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติเป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่
แน่นอนครับ เป็นอย่างที่แอดมินตุนพูดนะครับศึกร่วมดิวิชั่นด้วย ในเกมวันนี้ทั้ง 2 ทีมต่อสู้กันได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เริ่มเกมมาเป็นนิวยอร์กนิกส์ที่ทำได้ดีกว่า ด้วยการยิง 3 คะแนนของจอชฮาร์ตครับที่ช่วงแรกๆเนี่ยยิงแบบรัวๆเลย และในเกมวันนี้จอชฮาร์ตก็ช่วยทั้ง rebound ช่วยทั้งเกมรับนะครับถือว่าเป็นเกมที่ 5 ที่เขากลับขึ้นมาเป็นตัวจริง ในเกมวันนี้ทำไป 19 แต้ม 7 rebound กับ 4 แอสซิสต์คาร์ลแอนโทนีทาววันนี้ได้เปรียบนะครับพื้นที่วงใน พยายามโจมตีวงในอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำไปได้ดีมากครับ 29 แต้ม 7 rebound กับ 2 แอสซิสต์แม้ว่าจะมีอยู่บางจังหวะก็ตามนะครับที่ตัวเขาพลาดง่ายๆอยู่ก็ตาม แต่วันนี้ก็ถือว่าคาร์ลแอนโทนีทาวก้าวขึ้นมาทำแต้มของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม celtics มาเร่งในช่วง quarter ที่2นะครับพวกเขาได้เกมชั้นยอดเหลือเกินครับของเจเรนบราวน์ที่ทั้งยิงระยะกลางยิง 3 คะแนนโพสต์วงในยัดห่วงเกมสวนกลับเร็วทุกอย่าง ในเกมวันนี้เจเรนบราวน์โชว์ให้แฟนๆอย่างพวกเราได้เห็นศักยภาพในการทำแต้มนะครับเขาทำไปถึง 42 แต้ม 4 rebound กับ 4 แอสซิสต์ครับเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้ และก็ถือว่าเป็นเกมที่ 14 ในชีวิตที่มีการทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มได้ การที่ทั้งทีมไม่มีเจสันเททัมจากอาการบาดเจ็บตลอดทั้งฤดูกาลนะครับและเจเรนบราวน์ก้าวขึ้นมาทำได้แบบนี้ อันนี้ถือว่าเป็นผลงานชั้นยอดที่เจเรนบราวน์ควรได้รับเครดิตมากๆ celtics ค่อยๆอัดนิวยอร์กนิกส์ไปเรื่อยๆนะครับบางช่วงเนี่ยนำห่างถึง 18 แต้มแต่เราก็รู้กันดีนะครับว่านิวยอร์กนิกส์ไม่ยอมง่ายๆอย่างแน่นอน
ค่ะ
และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ทั้ง 2 ทีมยังคงสู้กันได้อย่างดีมากๆเลย แม้ว่าในเกมวันนี้เจเรนบรันสันจะแผ่วไปหน่อยครับ เขาทำได้เพียงแค่ 15 แต้มเท่านั้นเอง ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ ในฤดูกาลนี้เจเรนบรันสันเนี่ยทำระดับ 28.3 แต้ม หายไปอีก 10 กว่าแต้มครับ แบบนี้มันก็เลยทำให้นิวยอร์กนิกส์ค่อนข้างเหนื่อย แม้ว่าพวกเขาจะได้เกมชั้นยอดของมิเคลบริจิตที่ในเกมวันนี้เนี่ยยิง 3 คะแนนเป็นพายุฝนเลยนะครับที่บอสตันกด
อืม
3 คะแนนลงไปถึง 8 ลูกนะครับในช่วง quarter ที่4เนี่ยทำคนเดียว 17 แต้มจาก 35 แต้มของตัวเอง ก็เลยทำให้เกมเนี่ยกลับมาบี้กันสูสีมากๆ สนุกมากๆในช่วงท้าย แต่ปัญหาของนิวยอร์กนิกส์ในเกมวันนี้ชัดเจนมากๆครับนั่นคือแต้มจากทัพสำรอง ใครจะเชื่อครับว่าวันนี้แต้มจากทัพสำรองของนิวยอร์กนิกส์มีเพียงแค่ 10 แต้มเท่านั้นเองครับ แบบนี้ตัวจริงก็เหนื่อยมาก ๆ เลย ทั้งฝั่งของ celtics เนี่ยเฉพาะจอชไมนอตเพียงคนเดียวนะครับ 11 แต้มยิง 3 คะแนนไป 3 ลูก คนเดียวเนี่ยทำแต้มมากกว่าทัพสำรองของนิวยอร์กนิกส์ทั้งทีมไม่พอ ยังมีแอนโทนีไซมอนอีกนะครับ นี่ก็ 12 แต้ม คนเดียวก็ทำแต้มมากกว่าทัพสำรองของนิวยอร์กนิกส์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือจอร์แดนวอชที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริง เกมนี้เป็นเกมที่ 9 8 เกมก่อนหน้านี้ทำให้ทีมชนะ 6 แพ้ 2 นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามเกมแล้วมาดูแค่ score sheet เนี่ย อาจจะเห็นว่าโอ้แต้มของจอร์แดนวอชแล้วก็การ
ค่ะ
rebound ไม่ได้เยอะมากนะครับ 8 แต้มกับอีก 6 rebound แต่ตัวของเขาเนี่ยมาทำ 6 แต้มกับ 5 rebound ในช่วง quarter ที่ 4 ที่มันสำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงท้ายทั้ง rebound แล้วก็ยัดห่วงลงไปทั้ง rebound แล้วก็เก็บแต้มที่เพื่อนยิงพลาด มันมีค่ากับทั้งทีมมาก ๆ นะครับ แอนโทนีไซมอนทำแต้มของตัวเองได้เนี่ยอันนี้เข้าใจได้ เพราะว่าตัวของแอนโทนีไซมอนเคยเป็นระดับตัวจริงตอนที่อยู่กับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับทาง celtics ในฤดูกาลนี้ แต่ว่าจอร์แดนวอชนะครับรวมไปถึงจอชไมนอตสองคนนี้ก้าวขึ้นมาทำผลงานของตัวเองนะครับทำหน้าที่ของตัวเองครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยช่วยยิง 3 ช่วย rebound สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับก็เลยทำให้ในท้ายที่สุด celtics สามารถยื้อเอาชนะไปได้แบบสนุกมากๆ 123-117
จอร์แดนวอชเป็นตัวจริงนะคะ เกมนี้เป็นเกมที่ 9 ค่ะบอสตัน celtics ชนะ 7 แพ้แค่ 2 นะคะ ถือว่าทำได้ดีมาก ๆ เลยจริง ๆ นะคะเอมิเน่ก็ดีใจกับเจ้าตัวด้วยค่ะ พอได้โอกาสและเขาก็สามารถแสดงฝีมือได้ celtics นะคะ
ถูกต้อง
5 เกมหลังสุดค่ะเพราะเขาชนะ 4 เกม แล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นทีมที่อยู่ในเพลย์ออฟทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างวันนี้นะคะ ก็เป็นนิวยอร์กนิกส์ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีแมจิกมีพิสตันมีคลีฟแลนด์ค่ะ celtics เป็นอีกทีมนึงนะที่เจเรนบราวน์ก็บอกตอนให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะคะ ว่าอย่าลืมพวกผมนะ ลืมไม่ได้เด็ดขาดเลย ทีนี้เราขยับไปดูเกมต่อไปเลยค่ะฟิลาเดลเฟีย 76ers รับการมาเยือนของวอชิงตันวิซ a ร์ดค่ะ ที่เป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดด้วย Sixers วันนี้ก็ไม่มีเอ็มบีดไม่มีปัญหานะคะ พวกเขาสามารถขึ้นนำค่ะ แล้วก็นำได้ยาวเลยไทริสแม็กซี่ค่ะ เกมนี้ลงสนามไม่ถึง 30 นาที ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ เพราะว่าในฤดูกาลนี้แม็กซี่คือทำงานหนักมากๆเลยค่ะ กดไป 20 แต้มจาก 35 แต้มของตัวเองในช่วง quarter ที่ 3 ค่ะกับอีก 4 rebound 6 assist แล้วก็ค่อยเบรกนะคะ ถือเป็นการทำระดับอย่างน้อย 20 แต้ม 20 เกมติดต่อกันในฤดูกาลนี้ค่ะ Sixers นำห่างกว่า 36 แต้มในบางช่วงเอาชนะไปได้แบบไม่ยากค่ะ 121-102 สบายๆค่ะ Sixers ในเกมนี้
พอพูดถึงไทริสแม็กซี่นะครับในตอนนี้เนี่ยเขาถือว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งของทีม Sixers อย่างเต็มตัวแล้วนะแม้กระทั่งพอจอชแม้กระทั่งโจเอลเอมบีนี่ก็ยังยอมรับ ในเกมวันนี้อย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับลงสนามประมาณ 30 นาที อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าต้องถนอมร่างกายหน่อย ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับลงเฉลี่ยระดับ 40 นาทีต่อเกม เกมที่ผ่านมาต่อเวลาลง 50 นาที อันนี้หนักมาก ๆ เลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของไทริสแม็กซี่ในเกมวันนี้นะครับที่ชนะขาด เราไปต่อที่เกมสุดมันอีกคู่หนึ่งนะครับนั่นคือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเดินทางไปเยือนนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ที่ล่าสุดทางนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ก็มีการประกาศว่าไซออนวิลเลียมสันมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อขาหนีบด้านในขวานะครับต้องเบรกอย่างน้อย 3 อาทิตย์ แล้วค่อยมาประเมินอาการอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เซ็งต่อเนื่องนะครับของแฟนๆทีมนิวออร์ลีนเพลิแกนส์แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆเนี่ยทำใจ แล้วก็รับสภาพได้แล้วแหละว่าทีมของพวกเขาคงจะต้องต่อสู้ ด้วยเวลาส่วนมากที่ไม่มีไซออนวิลเลียมสันอยู่ในสนามทำการแข่งขัน และก็เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับน่าจะชินแล้วล่ะในการต่อสู้โดยที่ไม่มีไซออนวิลเลียมสันแบบนี้
ค่ะ
อย่างในเกมวันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่พวกเขาต่อสู้ได้ดีมากๆนะครับเทรเมอร์ฟี่ the Third วันนี้ 33 แต้มสดิกเบย์วันนี้อีก 22 แต้มเดริกควีนแล้วก็เจอร์มายเฟียนะครับ2 rookie ก็ทำคนละ 21 แต้ม 2 คนนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ในเกมวันนี้เนี่ยมีผู้เล่นของ New Orleans Pelicans ถึง 6 คนที่สามารถทำ2หลักได้ พวกเขาเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกมด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าทางทีวูฟเนี่ยไม่ยอมง่ายๆ โดยเฉพาะจ่าฝูงหมาป่าของพวกเขาอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดในเกมวันนี้เนี่ยกด 34 แต้มในช่วงครึ่งหลังของตัวเองนะครับจาก 44 แต้มที่ทำได้ในเกมวันนี้ โดยเฉพาะ 2 แต้มสุดท้ายที่ตีเสมอต้องไปยื้อในช่วงต่อเวลาเนี่ยแหละครับข้ามใส่โอเซ่อัลวาราโดนะครับตีเสมอสำเร็จ และพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาครับทางทีวูฟเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่า พวกเขาได้เจเดนแมคแดเนียลนะครับในเกมวันนี้ยิง field goal ดีมากระดับ 70%ครับทำไป
อืม
17 แต้ม 4 rebound กับ 2 assist แล้วก็ได้รูดี้กัวแบร์ที่โจมตีพื้นที่วงในนะครับยัดห่วงต่อเนื่องมากๆโดยเฉพาะในช่วงต่อเวลาได้ยัดห่วงถึง 3 ครั้ง ในเกมวันนี้รูดี้กัวแบร์ยิง field goal 90%เพราะว่าอยู่วงในนี่แทบจะไม่พลาดเลย นาสริสสำรองทีเด็ดของพวกเขาครับแม้ว่าในฤดูกาลนี้เปอร์เซ็นต์ในการยิงแล้วก็แต้มเฉลี่ยอาจจะต่ำกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ก็ค่อยๆเข้าที่มากเรื่อยๆ
อืม
ในเกมวันนี้ทำไป 18 แต้ม 5 rebound กับ 6 assist นะครับ ยิง 3 คะแนนไปอีก 4 ลูก ถ้าเกิดนาซรียังคงมีผลงานแบบนี้นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าผลงานของทีวูฟจะต้องดีขึ้นตามลำดับ และในท้ายที่สุดทีวูฟสามารถเอาชนะไปได้นะครับ 149-142 ในช่วงต่อเวลา ก็ถือว่าเป็นชัยชนะ 3 เกมติดของทีวูฟครับ อย่างที่บอกค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ เพราะว่าผลงานของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนี่แหละ ในช่วง 5 เกมก่อนหน้านี้นะครับเฉลี่ย 37.2 แต้มต่อเกม ในเกมวันนี้อีก 44 แต้ม แอนนี่ถือว่าเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีมจริงๆ ปัจจุบันตอนนี้เขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีการทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมทีวูฟเป็นที่เรียบร้อยครับ
เราไปต่อกันที่ซานแอนโทนิโอสเปอร์สรับการมาเยือนของเมมฟิสกริซลี่ค่ะสเปอร์ที่ยังไม่มีเวมบี้นะคะเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่น่องซ้ายวันนี้เขาก็มานั่งเชียร์เพื่อนๆอยู่ข้างสนามค่ะทำให้สเปอร์เป็นรองนะคะทั้งการ rebound แล้วก็การทำแต้มวงในค่ะแต่ว่าพวกเขาด้วยความแม่นในการยิง 3 คะแนนนะคะยิงลงไปถึง 18 ลูก ในขณะที่เมมฟิสค่ะยิงลงไป 9 ลูกนำโดยแฮร์ริสันบาร์นค่ะวันนี้กดไป 31 แต้ม 5 rebound 5 แอสซิสต์ยิง 3 ไป 7 ลูก กลายเป็นนักกีฬาที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ทีมค่ะที่ทำระดับอย่างน้อย 30 แต้ม 5 rebound 5 แอสซิสต์ยิง 3 อย่างน้อย 5 ลูก และก็ได้ดิอารอนฟ็อกซ์นะคะที่ทำไป 11 แต้มจาก 29 แต้มของตัวเองในช่วง quarter สุดท้าย จากที่ตามอยู่ 7 แต้มค่ะสเปอร์สามารถกลับมาเอาชนะได้ 126-119 สเปอร์ชนะ 9 แพ้ 2 ค่ะ ในการเล่นในบ้านนะคะ แข็งแกร่งอีกทีมหนึ่งค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับสเปอร์เราไปต่อกันอีกทีมหนึ่งครับที่มาดีเกินคาดเหลือเกินในฤดูกาลนี้นั่นคือ Toronto Raptors ครับรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers ทีมเดียวในฤดูกาลนี้ครับที่สามารถเอาชนะ OKC Thunder ได้ ในเกมวันนี้ถือว่าพอร์ตแลนด์สู้ได้ดีนะครับแม้ว่าจะโดนแรปเตอร์นำซะส่วนมากของเกมก็ตามเดนนี่อัฟเดียยังคงมีผลงานที่ดีไม่มีแผ่วเลยครับ 25 แต้ม 8 rebound กับ 14 แอสซิสต์เป็น double double ที่ยอดเยี่ยมมากๆโทมานี่คามาราเชรอนชาร์ปเองก็มีเกมระดับ 20 แต้มทำให้พวกเขาสามารถไล่บี้กับแรปเตอร์สมาได้จนถึงช่วงท้ายเกมนะครับแต่ว่า Raptors ในเกมวันนี้มาดีไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนได้ความครบเครื่องของสกอตตี้บาร์นะครับที่วันนี้ทำไป 28 แต้ม 7 rebound 7 แอสซิสต์บล็อกอีก 2 ครั้งโดยเฉพาะบล็อกสุดท้ายนะครับที่ปิดเกมได้อย่างสวยงามมากๆเลยและก็ได้การยิงที่มีประสิทธิภาพเหลือเกินของอิมานูเอลควิกลีที่วันนี้ทำไป 23 แต้ม 5 rebound กับ 8 แอสซิสต์นะครับยิง 3 คะแนนไป 5 ลูก ทั้งเกมเนี่ยพลาด 3 คะแนนเพียงแค่ลูกเดียว ถือว่า 2 คนนี้ก้าวขึ้นมาเสริมงานในวันที่แบรนดอนอินแกรมยิง field goal ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าแบรนดอนอินแกรมเองก็ทำไปอีก 21 แต้มทำให้ในท้ายที่สุด Raptors ยังคงสามารถเอาชนะไปได้นะครับ 121-118 ยังคงรักษาอันดับ 2 ของฝั่งตะวันออกต่อไปได้
Raptors ในฤดูกาลนี้ทำได้ดีเกินคาดมาก ๆ เลยนะคะเอมิเน่มาดีขนาดนี้แล้ว
จริง
เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันค่ะ ว่าเขาจะสามารถรักษาอันดับของตัวเองได้ไหม ในขณะที่ 3 ทีมเต็งในฝั่งตะวันออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง New York Knicks นะคะ Cleveland Cavaliers ค่ะ แล้วก็ Orlando Magic ตอนนี้ยังเป็นอันดับ 4 5 6 อยู่เลยนะคะเอมิเน่เราไปปิดท้ายกับเกมนี้เลยค่ะ เป็นเกมที่แฟนๆในเกาะหน้าจอดูเลยนะคะเอมิเน่ทีมอันดับ1 OKC Thunder เดินทางไปเยือน Golden State Warriors ที่มี Stephen Curry ค่ะ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขานะคะ และการเจอกันครั้งนี้ค่ะ เป็นการเจอกันครั้งที่ 2 จาก 4 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ ครั้งแรกเราจำได้เลยค่ะ มีสเตฟนะสเตฟยังบอกเลยใครก็แล้วแต่ที่เจอกับ OKC เนี่ยมันก็ต้องปวดใจแบบนี้แหละ เป็นยังไงบ้างคะมิเน่เกมวันนี้
คือเอาจริงๆแล้วนะครับในเกมวันนี้เนี่ยมี 2 เรื่องที่อยากจะพูดถึง ขอเริ่มที่เรื่องแรกเลยต้องชื่นชมการต่อสู้ของ Golden State Warrior อย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับพวกเขาไม่มี
ค่ะ จริงๆ
Stephen Curry นักกีฬาอันดับหนึ่งของทีม ซึ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันทาง Steve Kerr เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปเยือน 3 เกมเนี่ยจะไม่มี
อืม
Steph อย่างแน่นอน คาดหวังว่าเกมที่กลับมาเล่นในบ้านหลังจากที่ไปเยือน 3 เกม เกมวันนั้น Stephen Curry น่าจะกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ และในเกมวันนี้พอเล่นไปไม่นานครับจิมมี่บัตเลอร์ลงสนามทำการแข่งขันได้ 15 นาที
อือฮึ
ก็มีอาการเจ็บๆที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับในช่วงครึ่งหลังไม่สามารถเล่นได้ในเกมที่เหลืออยู่ ก็ให้ GP2 ลงมาเป็นตัวจริงแทนนะครับเดรมอนกรีนในเกมวันนี้ก็ถือว่าพยายามทุกอย่างให้กับทางทีมแล้วนะครับแต่ตัวของเขาเนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์ก็ต้องออกไปเบรกออกไปพักจังหวะที่มันไม่ใช่เวลาพักปกติของตัวเขา ในเกมวันนี้ทำไป 13 แต้ม 9 rebound กับ 4 แอสซิสต์ทำแต้มมากกว่าที่ปกติตัวเองทำได้อยู่แล้วด้วยซ้ำไปแบรนดอนโพเชมสกี้วันนี้ขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับวันนี้มีการยิงไกลครับถือว่าทำแต้มทำช่วยทีมทุกอย่างนะครับมีการยิง
อือฮึ
3 คะแนนไกลในช่วงจบ quarter ที่ 3 ครับเรียกเสียงเฮในเชสเซ็นเตอร์ได้ดังมากๆเลยในเกมวันนี้ทำไป 17 แต้ม 4 rebound กับ 4 แอสซิสต์บางช่วงในเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ย Golden State Warriors ตามระดับ 22 แต้มนะครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่2เนี่ยโอ้โหโดน OKC Thunder เนี่ยอัดเป็นชุดๆเลยแฟนๆทางบ้านบางคนอาจจะท้อเลิกดูไปแล้วครับเพราะแต้มมันห่างค่อนข้างเยอะแต่สุดท้ายพวกเขาสู้ดีมากๆนะครับค่อยๆไล่กลับมาในช่วง quarter ที่
อือฮึ จริง อืม
3 เพราะอะไร เพราะแต้มจากทัพสำรองเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะชื่นชม พลังในการต่อสู้วันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดขาดทัพสำรอง เริ่มกันที่แพทสเปนเซอร์นะครับวันนี้ทำไป 17 แต้ม 3 rebound กับ 6 แอสซิสต์ทั้งยิงลูกยากๆยิง 3 ข้ามใน เล่นเกมสวนกลับเร็วทุกอย่างครับ การทำ 17 แต้มในวันนี้ถือว่าเป็นแต้มที่เทียบเท่ากับแต้มที่มากที่สุดในชีวิตของแพท สเปนเซอร์ด้วย เซธ เคอรีในเกมวันนี้เปิดตัวกับ Golden State Warrior เกมแรกของตัวเขานะครับในฤดูกาลนี้ และก็ทำได้ดีมากๆเลย ลงสนาม 17 นาทีกว่าๆนะครับทำไป 14 แต้ม 2 rebound กับ 2 แอสซิสต์ทั้งเกมเนี่ยยิง field goal พลาดเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับนี่ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับลงมาช่วยทำแต้มได้ขนาดนี้
อืมสุดยอดจริงๆค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่าในช่วงที่ตัวของเขากำลังรอสัญญาฉบับนี้อยู่เนี่ยนะครับเจ้าตัวจะต้องทำการซ้อมทำร่างกายอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมาเจอกับทีมอย่างระดับอย่าง OKC ไม่มีทางที่จะทำแต้มได้เยอะขนาดนี้อย่างแน่นอนบัดดี้ฮิลกับ GP2 วันนี้ก็ช่วยทำแต้มนะครับคนละ 13 แต้ม น่าเสียดายอยู่นิดหนึ่งนั่นคือบัดดี้ฮิลเนี่ย ใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยยิงผิดพลาดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ถ้าเกิดบัดดี้ฮิลร้อนแรงเป็นบัดดี้ฮิลหน่อยนะโอ้โหเกมวันนี้เนี่ยระทึกกว่านี้อีกแน่นอน
จะบอกว่าวันนี้ค่ะทัพสำรองของ Golden State Warriors นะคะเป็นพระเอกจริงๆค่ะ เพราะว่าทั้งหมดนะคะทำแต้มรวมกันได้ 68 แต้มนะคะ เกินครึ่งเลยค่ะ ในขณะที่ OKC Thunder ทำได้เพียงแค่ 29 แต้มเท่านั้น และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไม Golden State Warriors สามารถมาไล่ได้ในช่วงท้ายนะคะ แต่ว่าจริงๆ มันไม่ใช่แค่เฉพาะแฟนๆ Warriors หรือว่าจะเป็นแอดมินเอหรอกนะ ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนถ้าเจอกับ OKC Thunder เนี่ยอาการจะไม่ต่างกับแอดมินเอเลยค่ะจะต้องส่ายหัวเลยจริงๆ
ครับ
โดยเฉพาะเจอกับเช ไม่รู้จะหยุดเชยังไงดีคะแอดมินเอ
เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดจริงๆนะครับในเกมวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่ติดตามดูอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นความแข็งแกร่งของ
อืม
OKC Thunder เอางี้ก่อนนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยไม่มีลูดอส
อือ
ไม่มีไอเซฮาร์เทนสไตน์แล้วก็ไม่มีอเล็กซ์คารูโซ3ตัวหลักของทั้งทีมเนื่องจากมีอาการเจ็บๆของตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นน่องไม่ว่าจะเป็นเข่าอะไรแบบนี้แต่ว่าทีมของ OKC Thunder ยังคงมีคนอื่นๆที่ก้าวขึ้นมาครับทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเลยเช็คกับ J-Dub ในเกมวันนี้ก็มีเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มนะครับ J-Dub แม้ว่าวันนี้ 3 คะแนนจะไม่ทำงานแต่ตัวของเขาก็ยังคงทำแต้มในส่วนจุดอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปวางการเล่นระยะกลางเล่นเกมสวนกลับเร็วไม่ได้แตกต่างกับเช็ดนะครับในเกมวันนี้เราจะเห็นว่าในช่วงท้ายเนี่ยเชตมีการยิง 3 คะแนนทีเด็ดลูกนั้นเนี่ยถึงกับท้อไปเลยแฟนๆ
อืม
Golden State Warrior ตัวของเชตได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเขาบอกว่าเขาค่อยๆอ่านจังหวะของ Golden State Warrior ว่าจะมาไม้ไหนแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆปรับเกมให้เข้ากับจังหวะที่ Golden State Warrior กำลังเล่นงานกับทีมพวกเขาอยู่นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า2คนนี้เนี่ยเติบโตมากๆเลยนี่ขนาดคว้าไป1แชมป์นะประสบการณ์นี่มันมากมายมหาศาลมากๆทัพสำรองแล้วก็ผู้เล่นในส่วนอื่นๆนะครับผู้เล่นเสริมส่วนอื่นๆเนี่ยแม้ว่าในเกมวันนี้แต้มจะไม่สูงแล้วก็เป็นรองแต้มจากทัพสำรองของ
ค่ะ
Golden State Warrior ก็ตามแต่ถ้าเกิดทุกคนดูดีๆเนี่ย จังหวะที่บอกว่าแต้มไม่สูงเนี่ยจังหวะที่เขาทำได้เขาทำได้ดีและมีประสิทธิภาพมากเรียกว่าไม่มีการฝืนเลยนะครับใครที่มีจังหวะใครที่มีโอกาสได้ดีมากกว่ามีโอกาสยิงที่ดีมากกว่าเขาก็ส่งให้กับเพื่อนถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยทุกคนในทีมวันนี้ของ OKC Thunder ยกเว้นเคสันวอลเลสเพียงคนเดียวยิง field goal ระดับอย่างน้อย 50% ทั้งสิ้นนี่มันน่ากลัวเกินจริงมากๆนะครับแต่สุดท้ายครับคนที่น่ากลัวที่สุดยิ่งเห็นยิ่งโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงทำไมถึงแข็งแกร่งทำไมถึงมีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้นั่นคือเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์
จริง
MVP คนล่าสุดของลีก NBA ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับในเกมวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาโชว์ให้ทั้งโลกได้เห็น ว่าความสม่ำเสมอของเขาเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานที่สูงขนาดไหน คนที่จะทำระดับอย่างน้อย 20 แต้มในเกมวันนี้เป็น 9 เกมที่ 94 ติดต่อกันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เรียกว่าลุกจากเตียงมาปุ๊บเนี่ยก็พก 20 แต้มอยู่ในกระเป๋าแล้วอะไรแบบนั้นไปแล้วคือมันเป็นเหมือนระบบ auto จังหวะที่ขึ้นไปยิงหรือว่าจะเป็นจังหวะกระแทกเปิดพื้นที่เปิดจังหวะในการทำแต้มแล้วเขานิ่งมาก ถ้าเกิดดูภาพช้าในจังหวะที่ขึ้นไป take ยิงเนี่ยมีค้างนิดนึงนะครับแล้วมันเป๊ะมันตรงมากๆ คือมันไม่มีโอกาสที่จะพลาดได้เลย ต้องบอกว่าทุกลูกที่ยิงออกไปนะครับมันเฉียบคมราวกับใบมีดโกน 5 ใบ ที่มันไม่บาดผิวหนังเลย แต่มันบาดใจแฟนๆ Golden State Warrior เหลือเกินอันนี้คือความน่ากลัวมากๆอ่ะคือเห็นมันเป็นอารมณ์ที่แบบส่ายหัวไม่รู้จะกันยังไง
ไม่รู้จะสู้ยังไง
ไม่รู้จะทำยังไงคือจังหวะที่กำลังไล่มาก็โดนเชหนีออกไปอีก วันนี้กดไปถึง 38 แต้ม 3 rebound กับ 4 assist field goal 61.9% 3 คะแนนพลาดลูกเดียวนะครับ ลงไป 5 ลูก ระดับ 83.3%โดยที่ไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียวอะอยากจะร้องไห้แล้ว
คือตุนเชื่อเหลือเกินเลยอะตอนช่วงท้ายเกมอะพอเวลาเชเตรียมตัวจะลงสนามนะแฟน
โหดมากอะ
Warriors ทุกคนแบบ <laughs> อย่าลงได้ไหมช่วยนั่งไปได้ไหม
คือมันมีช่วงหนึ่งใน Golden State Warriors สามารถกลับขึ้นมานำได้นะ
ค่ะ
โอ้โห แฟนๆ Warriors บอกวันนี้นี่แหละมีโอกาส แต่พอเชลงมาเนี่ย โอ้โห นิ่งมาก ไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ค่อยๆทำแต้ม สุดท้ายก็แซงกลับมาเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ 124-112 OKC Thunder ชนะ 13 เกมติด ตอนนี้ชนะ 21 แพ้แค่ 1 เท่านั้นเอง ชนะระดับ 95.5% โอ้
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ OKC Thunder เป็นทีมที่ 4 ในประวัติศาสตร์เท่านั้นค่ะ ที่มีการชนะระดับ 21 แพ้ 1 นะคะ มีทีมเดียวที่ดีกว่าพวกเขาค่ะ นั่นก็คือ Golden State Warriors ในปี 2015-2016 นะคะ ชนะ 24 ค่ะ จบฤดูกาลเนี่ยชนะ 73 แพ้ 9 แต่ว่า Golden State Warriors ในฤดูกาลนั้นไม่ได้แชมป์นะ เรามารอติดตามชมกันดีกว่าค่ะว่า OKC Thunder ที่มีผลงานโหดเหี้ยมอย่างชุดนี้ จะทำลายสถิติของ Golden State Warriors ได้ไหม และจะสามารถป้องกันแชมป์ของตัวเองได้หรือเปล่า เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่เด็ดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โหดจริง
ปวดหัว